สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ เด็กเล็กเด็กน้อย เด็กในวัย1 ถึง 3 ขวบเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยควรที่จะเลี้ยงดูเด็ก อย่าให้คลาดสายตาเลยนะครับ เด็กยังเล็กเกินไปนะครับ เกิดเหตุการณ์เด็กหายอีกแล้วนะครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ หนูน้อยชาวลาหู เด็กชายเกรียงไกรแซ่หมีนะครับ หนูน้อยวัย2 ขวบ ซึ่งได้หายตัวไปจากบ้าน ตอนนี้ก็4 วันแล้วยังหาไม่เจอนะครับ จากการสอบถามจากชาวบ้าน แล้วก็จากยาย แล้วก็ลุง จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้น มีความน่าสงสัย บุคคลที่น่าสงสัยที่สุดก็คือยายและก็ลุงของเด็กน้อยนะครับ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ เพราะว่าพฤติกรรมของลุงคนนี้ ลุงของเด็กน้อยคนนี้ มีพฤติกรรมที่ติดยาเสพติด แล้วก็ยายนี่ มีลักษณะที่ว่าเพิกเฉยไม่กระตือรือร้นที่จะติดตามหาเด็กน้อยนะครับ จากการสอบถามยาย ยายได้บอกว่าเด็กเล่นลูกบอล ทีนี้ลูกบอลมันก็กลิ้งเนาะกลิ้ง กลิ้งไปที่คูน้ำข้างบ้านนะเด็กน้อยวัย2 ขวบก็เดินตามไปเก็บลูกบอล แล้วก็มีลุงก็เดินตามไปด้วย เดินตามเด็กไป เดินตามไปเก็บลูกบอล แต่ว่าหลานตัวน้อยวัย2 ขวบลุงไม่ยอมอุ้ม ไม่ยอมพามาด้วยนะ แต่พอมาถึงบ้านก็บอกให้แม่ของเด็กว่า ไปดูลูกสิว่าลูกยังอยู่ไหมมันมีพฤติกรรมคือความที่ว่าห่วงใยเด็กน้อย เด็กน้อยๆ2 ขวบเองนะทำไมลุงถึงไม่อุ้มมาด้วย แต่เก็บแต่ลูกบอลมาแล้วเด็กตัวเล็กๆทำไมไม่อุ้มกลับมาด้วยนะจากสภาพพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะ มันมีสภาพเป็นภูเขาเป็นป่าภูเขา ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสภาพภูมิศาสตร์แบบนี้มันไม่อำนวยความ
ไม่เชื่อว่าเด็กจะพลัดหลง เพราะว่ามันเป็นภูเขาเป็นป่า
มีพบพิรุธ คือสงสัยลุงแล้วก็ยาย นะจากที่ ผู้สื่อข่าว แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเขา ก็สงสัยยายกับลุงสองคนนี้แม้แต่ตัวของพ่อเด็ก ซึ่งพ่อเด็กกับแม่เด็กนี่เขาแยกทางกัน ตามที่ แม่เด็กให้สัมภาษณ์นะบอกว่า พ่อของเด็กนี่พยายามที่จะ ขอลูกชายนี้เอาไปเลี้ยง ที่บ้าน เอาลูกไปเลี้ยงอะ แต่ว่าทางแม่ไม่ให้ เด็กน้อยอายุแค่นี้ ผู้ปกครองควรที่จะ กำชับดูแลอย่าให้คลาดสายตานะเด็กมันเล็ก ไม่ทราบว่า พลัดหลงไปที่ไหน แต่พฤติกรรมต่างๆเนี่ยชาวบ้านเขาสงสัยลุง แล้วก็ยายนะ สภาพของยายแบบว่ามีพฤติกรรมแบบ วางเฉยไม่กระตือรือร้น ที่จะตามหาเด็กเนี่ย มันคลับคล้ายคลับคลากับแม่ของเด็กคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตที่กกอก ลูกหายแม่กระตือรือร้นที่จะหาลูกนะ กลับมานั่งเปิดรับบริจาค กลับมานั่ง รอให้ชาวบ้านไปค้นหาเนี่ยเนาะ ชาวบ้านก็เลยสงสัย ว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ไหม ยาย กับลุงนี่ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
เล่นอยู่ตรงนี้ค่ะเตะบอลอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ทีนี้บอลมันเตะไปเตะมาไหลไปนู่นแล้วก็เรียกลุงคนนั้นไปช่วยเก็บกลับมาแล้วก็ลุงก็ไปตามแต่ว่าลุงนี่ไม่ได้เอาน้องกลับมาค่ะแต่ว่าลุงกลับมาเองแล้วก็บอกให้แม่ไปดูว่าน้องอยู่ไหนอย่างเงี้ยแม่ก็ดูอยู่ตรงนี้ค่ะหันไปดูก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่พอแม่
คือดูผ่านช่องเนี้ย
ค่ะดูของช่องนี้ค่ะ แล้วก็แม่ก็นั่งอยู่แล้วสักพักหนึ่งลุงก็เลยบอกว่าไปดูลูกซิว่าหลานอยู่ไหนพอแม่ไปดูก็ไม่เจอแล้วค่ะ
นี่แล้วก็ไม่สามารถที่เด็กต้องไปไกลได้ใช่ไหมครับ นอกจากมีคนพาไปหรืออะไร
น้องเดินเก่งไหมครับ
ก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับก็พอเดินได้อยู่ครับคิดว่าประมาณนั้นหรือไม่ก็ดูไอ้พื้นที่ละแวกนี้ก็ ดูไม่มีอะไรนอกจาก ลักพาตัวครับ ครับ
คุณผู้ชม
คือผมตอนที่ผมได้รับแจ้งก็คือประมาณ
ฟังข่าวมาเนี่ยถึงครึ่งข่าวตรงนี้แล้วบางคนบอกว่านึกถึงกรณีน้องชมพู่
เออใช่
ที่แบบหายตัวไป
6:30 แล้วครับคือพ่อขอเด็กมาแจ้งว่ามีเด็กหาย
วัยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยไปที่ลุงของน้องกับพ่อของน้องนายจจูเนี่ยค่ะกับนาย
ขอ
อาชาพ่อของน้องว่ามีส่วนที่ทำให้น้องเนี่ยหายตัวไปหรือเปล่าเพราะว่าวันที่น้องเสือหายเนี่ยชาวบ้านไปตามหาไปเจอนายจจูเดินอยู่ในป่าไม่ไกลกับจุดที่น้องหายหรอกเลยเอ๊ะแล้วนี่ลุงมาทำอะไรอ่ะคิดว่าน่าจะไปแอบเสพยาเพราะว่าลุงแกก็เคยมีประวัติยาเสพติดมาชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นส่วนพ่อของน้องนายอาซาเนี่ยนะคะเลิกกับแม่น้องไปปีหนึ่งละก็มาช่วยหานะที่ชาวบ้านสงสัยเพราะอะไรพอหลังจากที่อาซาเลิกกับแม่น้องไปพยายามจะมาขอลูกไปอยู่ด้วยไงแต่ฝั่งแม่ของน้อง
อ๋อเหรอ
น้องเสือน่ะไม่ยอม